สดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เพื่อนๆได้เบิ่งครับ มื้อนี้ได้ปลาหวานมาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทอดปลาหวานนะครับ นี่ เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวเราจะทอดกินกับตำบักหุ่งครับ ไปเบิ่งกันเลย ครับ ก็ตั้งน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ผมใส่ไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าปลาหวานเขาจะไหม้ไวครับเพื่อนๆ ใส่ไปแล้วไม่ต้องใส่น้ำมันหลายนะครับเพื่อนๆ เอาพอดีนะครับ พอดีพอดี นี่เป็นตาแซ่บอยู่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมารอเบิ่งนะครับว่ามันสุกแล้วมันจะหอมแซ่บขนาดไหนครับเพื่อนๆ ปลาหวานเขาจะไหม้ไวครับเพื่อนๆ ต้องทอดไฟอ่อนนะครับ อันนี้ไฟอ่อนนะครับ กำลังพอดีครับ แล้วสังเกตว่าหนังเขานี่จะไหม้ไวครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาน่าจะมีน้ำตาลเคลือบมานำนะครับ ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเขาหมักเขาเอียดไว้นะครับเพื่อนๆ นี่ก็พริกแค่นี้ก็คือสุกแล้วนะครับเพื่อนๆ แค่นี้ นี่เลยครับ อันนี้นำไปกินกับตำบักหุ่งนะครับ แซ่บเลยครับ เข้ากันนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ จั่งใดก็ถ้าชื่นชอบนะครับ คลิปของผมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปด้วยปลาหวานหอมๆ สวัสดีครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็หน้าตาน่าทานครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมแหน่เด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ